คดเมื่อกี้นี้เมนเฮือนห่มคนนี่อันต้นไม้ห่มรดเบิร์ละเห็ดเอร์ภร่านเหุโอหายไรเออใหม่กบมเหรอแนวนี่จำเท่าแล้วนี่ปูไมใจลี bữa sao xác khóa hoan, hoan áo hòa ta đi đâu, chạy đi đâu ôi ơi lòng đi tốt Ai hao đi lô ai hao nào nè Ai này hóa linh lô cái cắn ตึ้งห <Gulf intake> <AT> ัวตึ้งหัวตึ้งบ้าเลยเนไงไงฮัลโหลสวัยดีดีด้วยดุกคนนี่ใไม่ที่คันหนึ่งเนาะทุกคนเปลี่ยนง่ะเขาคือรถซองอัน่สีคันกีกันซะอ่บ นี่วางแล้ววางแล้วถูกเขาดีอลีทุกคนขึ้นไปิยยังมืดโอ้จัดแล้วจัดแล้ว บางห้างนะอี่อคักนนะทุกคนนี่ ึ้นมาแล้วทุกคนส้องคุา้า,า,อาโอ้โหกำลังไก่ได้ทุกนาโอ้สิงแล้วสิงเหล่าคนแปดเก่าห่าวันเห็นงานทีมต้ทุกคนเดี๋ยวเขามาเบิ้งต้หนีทุกคนวันสิออกบอ่ ซุบอยู่เราลินุอ่ะมดขนาดง่ายพักน้องโอ้ยบุยกเข้าบุยกเข้าเดี๋ยวหักทางทางตีลุกเห็นว่ะบุโยกเข้าจี้ซะแล้วฟาดแล้วโอ้ย นี่นี่ทุกคนให้บอกคันส้นมาเอาไว้ย่งนี่แหละทุกคนตัวหางกระเจี๊ยเอาไว้ด้านก๊กใหม่นี่แหละท <laughs> ักลีเออป้ายพันแนคขนนดไล่ไปเอาป้ายพันแนคขนนดไลจ่อ โบอรงระงรทุกคนเบิ The ่งคนหม่างโตไลไละว้าโชจิ The ้มลจิ้มละไลละ ต้อนเบงต้อนิบองต้อนีิบองอันนี้บองอันนี้ันน่โอ้ตึงต้งเปตึ้เแล้วอ้าวทุจิ้มต้อนแล้วจิ้มต้อนแล้ว ทางมาแล้วตุาดตุ๊ติงตุติงใชอยู่ทางเมืองสญะมาสางานเดินรถมาส่บริการใดบัวจะดุดบัวจะให้บัวจะปั่นไดเมื่อทุกคนกับทีมงานเอ็มกับไส้เนื้อทุกคนเอสปูฮดมีแตตตึง มีแต่คนตึงๆมีอ่นี่น่กอะไรดึงมันตึงเองอ่าวางไปแล้วเกาะไปแล้วจัดไปแล้ว แล้วนะคุณย่อคำว่าเบิ่งการไล่ดินปรับนาดินทุกคนปรับคูเทามันเป็นหั่นรถจุกปูใส่ทุกคนใส่ตะลุไทยนี่แหละเบิ่งเหมืนหม่งโตป่ะออกดูบ่ออกดูบ่ป้าทูออกแทะออกแทะเนี่ยออกแทะออกแทะออกแทะเออเอาบอกเอาบอกเอาบอกนี่ป้อ ธรรมดาโอ้ตุ๊ตุ oughs, <m uch as> ๊ต e ุ๊ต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 ุ่ตุเตุ๊ตุ๊ตด๊ตน๊ตุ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 ๊ คุณโอห้ามเลยห้ามเลยห้ามเลยดูนี่ห้ามเลยโอเคทุกคนทีมงานเอ็มเก่าฮาซีซนไซเนียลองเชื่อด้ปอไอ่เห็ดหมดเูเด้ไอ้ใจใจดี มาทุกคนเดี๋ยวเราไปไล่ดินก่นอนเาพบกันใหม่น้นทุกคนวีดีต่อไปเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตาเมเยด้อคนงานจะทยอยลงคลิปให้ส o o ตลอดทุกคน